เจริญพรนะลูกรักของแม่
วันนี้แม่ดวงแก้วอยากจะชวนลูกมานั่งพักกายพักใจ แล้วลองถามตัวเองดูสักนิดนะลูกว่า เคยไหม ที่รู้สึกว่า ทำไมยิ่งพูดเรายิ่งเหนื่อย ยิ่งบ่นชีวิตมันยิ่งดูแย่ลง ยิ่งระบายอารมณ์ออกไป กลับกลายเป็นว่าความทุกข์มันยิ่งตีกลับเข้ามาหาเราหนักกว่าเดิม ลูกเอ๋ย โบราณท่านเปรียบเปรยไว้ว่า ปากเป็นเอก เลขเป็นโท แต่ในทางธรรมนั้น พระพุทธองค์ท่านทรงให้ความสำคัญกับวาจาอย่างยิ่ง เพราะปากของเรานี่แหละ คือประตูที่เปิดปิดได้ง่ายที่สุด มันเป็นได้ทั้งประตูสวรรค์ที่เปิดรับโชคลาภ เงินทอง กัลยาณมิตร แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นประตูนรกที่เปิดรับความขัดแย้ง ความยากจน และความตกต่ำเข้ามาในชีวิตได้รวดเร็วที่สุดเช่นกัน ในอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้ แม่จะพาลูกไปสำรวจความลับของวาจาศักดิ์สิทธิ์ ไปดูวิธีเปลี่ยนปากที่เคยขาดทุน ให้กลายเป็นปากที่สร้างกำไรชีวิต เปลี่ยนเสียงบ่นด่า ให้กลายเป็นพลังบารมีที่ใครเห็นก็ต้องเกรงใจ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องงมงายนะลูก แต่มันคือวิทยาศาสตร์ทางจิตที่ลูกพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง
ลูกลองจินตนาการตามแม่นะ ร่างกายของคนเราก็เหมือนแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ ตื่นเช้ามาเรามีพลังงานเต็ม 100% พลังงานนี้เราเรียกว่าพลังชีวิต หรือบุญเก่าที่เราสะสมมา เราต้องใช้พลังงานนี้ในการทำงาน ในการคิด ในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ แต่เชื่อไหมลูก คนส่วนใหญ่แบตเตอรี่หมดตั้งแต่ยังไม่เที่ยงวัน ไม่ใช่เพราะเขาทำงานหนักแบกหามนะ แต่เป็นเพราะเขามีรูรั่วอยู่ที่ปาก ทุกครั้งที่เราพูดคำเพ้อเจ้อ พูดบ่นด่า หรือพูดนินทา เหมือนเราเปิดแอปพลิเคชันที่กินแบตเตอรี่ทิ้งไว้โดยไม่รู้ตัว ยิ่งเวลาที่เราโกรธแล้วสาดคำพูดร้ายๆ ออกไป หัวใจเราเต้นแรง เลือดสูบฉีด มือไม้สั่น นั่นแหละลูก เรากำลังเผาผลาญพลังงานชีวิตมหาศาล เรากำลังโยนบุญกุศลที่เราทำมาทิ้งไปกับคำพูดเพียงไม่กี่คำ พลังงานที่ควรจะเอาไปดึงดูดเงินทอง ดึงดูดความสำเร็จ ก็ถูกใช้ไปกับการพ่นไฟใส่คนอื่นจนหมดสิ้น แล้วเราก็แปลกใจว่าทำไมชีวิตเราถึงติดขัด ทำไมโชคลาภถึงไม่เข้าหา ก็เพราะเราใช้ต้นทุนบุญหมดไปกับการพูดที่ไม่จำเป็นนี่เองลูก เพื่อให้ลูกเห็นภาพชัดเจนขึ้น แม่ขอยกตัวอย่างชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่านิดา นิดาเป็นหัวหน้างานในบริษัทใหญ่ เธอเป็นคนเก่ง ขยันทำงานตัวเป็นเกลียว แต่ชีวิตของนิดากลับวนเวียนอยู่ในอ่างแห่งความทุกข์ เช้าวันจันทร์ที่แสนวุ่นวาย ทันทีที่เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น ความคิดแรกที่แวบเข้ามาในหัวของนิดา ไม่ใช่ความสดใส แต่เป็นความหงุดหงิด โอ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย ไม่อยากตื่นเลย เบื่อ นี่คือประโยคแรกที่เธอพูดกับตัวเอง พลังงานลบถูกจุดติดขึ้นแล้ว พอนิดาขับรถออกจากบ้าน เจอรถติด เธอก็เริ่มบ่น ทำไมรถติดอย่างนี้ บริหารจัดการกันยังไงแย่ชะมัด พอฝนตกลงมา เธอก็สบถด่าฟ้าฝน จะมาตกอะไรตอนนี้ คนยิ่งรีบๆอยู่ ลูกเห็นไหม แค่ไม่กี่ชั่วโมงแรกของวัน นิดายังไม่ทันถึงที่ทำงานเลย แต่เธอได้ส่งคลื่นพลังงานแห่งความขาดแคลน ความหงุดหงิด และความไม่พอใจออกสู่จักรวาลไปนับครั้งไม่ถ้วน เธอหารู้ไม่ว่า เธอกำลังสั่งจิตใต้สำนึกว่า วันนี้ต้องเป็นวันที่แย่ และจักรวาลก็กำลังจัดสรรเรื่องแย่ๆ ให้เธอตามคำขอนั้น
เมื่อนิดาพาอารมณ์ขุ่นมัวที่สะสมมาจากบนท้องถนน เข้ามาสู่ที่ทำงาน ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าออฟฟิศ รังสีอำมหิตก็แผ่ออกมาจากตัวเธอ ลูกน้องเดินผ่านยกมือไหว้ เธอก็รับไหว้แบบขอไปที พร้อมกับทักลูกน้องคนหนึ่งว่า นี่อ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ไปลดความอ้วนบ้างนะ เสียบุคลิกหมด คำพูดที่เธอคิดว่าคือความหวังดี แต่มันเคลือบไปด้วยยาพิษ ทำให้คนฟังใจเหี่ยวแห้งไปในทันที พอเข้าห้องประชุม เมื่อมีใครเสนอไอเดียไม่ถูกใจ นิดาก็จะสวนกลับด้วยถ้อยคำที่เชือดเฉือน คิดได้แค่นี้หรอ ใช้สมองส่วนไหนคิด บรรยากาศในห้องประชุมที่ควรจะสร้างสรรค์ กลับกลายเป็นสนามรบที่ตึงเครียด ทุกคนเงียบกริบ ไม่ใช่เพราะเกรงใจ แต่เพราะกลัวโดนลูกหลง งานที่ควรจะเดินหน้าก็ชะงักงัน เพราะไม่มีใครกล้าเสนอความคิดเห็น นิดาคิดว่าตัวเองเป็นคนตรง เป็นคนจริงใจ แต่สิ่งที่เธอทำคือการเผาเรือนตัวเอง เธอเผามิตรภาพ เผาโอกาส และเผาบารมีของความเป็นผู้นำจนมอดไหม้ ด้วยไฟจากปากของเธอเอง แล้วเธอก็กลับมานั่งถอนหายใจในห้องทำงาน บ่นกับตัวเองว่า ทำไมลูกน้องถึงไม่ได้ดั่งใจ ทำไมฉันต้องเหนื่อยอยู่คนเดียว โดยไม่รู้เลยว่า ต้นเหตุของความเหนื่อยยากทั้งหมดนั้น อยู่ที่ใต้จมูกของเธอนี่เอง
ลูกเอ๋ย สิ่งที่นิดาทำเป็นสิ่งที่หลายคนในยุคนี้ทำโดยไม่รู้ตัว เรามักเข้าใจผิดว่า สัมมาวาจา หรือการพูดดี หมายถึงแค่การไม่พูดโกหก แต่ในทางธรรมที่ลึกซึ้งกว่านั้น สัมมาวาจา คือการงดเว้นจากวจีทุจริตสี่ ซึ่งหนึ่งในข้อที่คนละเลยมากที่สุดคือ สัมผัปปลาปะ หรือการพูดเพ้อเจ้อ ไร้สาระ การพูดบ่น พูดประชดประชัน พูดวิจารณ์ด้วยอารมณ์ ล้วนจัดเป็นการพูดเพ้อเจ้อทั้งสิ้น เพราะมันเป็นคำพูดที่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ ไม่ได้ทำให้ใจใครสูงขึ้น เปรียบเสมือนเรากำลังเอาทองคำ ซึ่งก็คือบุญกุศล และเวลาอันมีค่าของเรา ไปแลกกับเศษขยะเน่าเหม็น คนที่มีปัญญาเขาจะตระหนักเสมอว่า ทุกคำที่พูดออกไปคือการลงทุน ถ้าพูดแล้วขาดทุน เขาจะเลือกที่จะเงียบ เพราะความเงียบนั้นทรงพลังกว่าคำพูดที่ไร้สาระ การรักษาใจให้เป็นกุศลสำคัญกว่าการชนะคะคานกันด้วยคำพูด จำไว้นะลูก คนที่มีบารมีจริงๆ เขาจะไม่พูดพร่ำเพรื่อ เขาจะพูดเมื่อจำเป็น และเมื่อพูดแล้ว ถ้อยคำนั้นจะเป็นดั่งดอกไม้ที่หอมชื่นใจแก่ผู้ฟังเสมอ ลูกเคยสงสัยไหม ว่าทำไมครูบาอาจารย์บางท่าน หรือผู้หลักผู้ใหญ่บางคน ท่านพูดน้อยมาก แต่ทำไมเวลาท่านเอ่ยปากพูดอะไรออกมาสักคำ มันถึงดูศักดิ์สิทธิ์ มันถึงเกิดขึ้นจริงตามนั้น เราเรียกสิ่งนี้ว่า วาจาสิทธิ์ วาจาสิทธิ์ไม่ใช่เวทมนต์คาถาที่เสกเป่าได้ในข้ามคืน แต่มันคือผลลัพธ์ของการสะสมสัจจะ และการรักษาวาจามาอย่างยาวนาน ลองนึกดูนะลูก ถ้าธนาคารแห่งหนึ่งปล่อยกู้มั่วซั่ว ให้เครดิตคนไปเรื่อยๆ สุดท้ายธนาคารนั้นก็จะล้มละลาย คำพูดคนเราก็เหมือนกัน ถ้าเราใช้คำพูดไปกับการบ่น พร่ำเพรื่อ โกหกเล็กๆ น้อยๆ หรือรับปากแล้วทำไม่ได้ เครดิตของคำพูดเราก็จะเสียไปเรื่อยๆ จักรวาลและเทวดาที่คอยรักษากายสังขารเรา ท่านก็จะไม่เชื่อถือคำพูดเรา พอเราจะอธิษฐานขอพร หรือสั่งงานใคร มันจึงไม่มีน้ำหนัก ไม่มีพลัง แต่คนที่มีวาจาสิทธิ์ คือคนที่เขาสะสมความเงียบ เขาไม่ใช้เครดิตคำพูดไปกับเรื่องไร้สาระ คำพูดของเขาจึงเข้มข้น มีพลังงานอัดแน่น เมื่อเขาเอ่ยปากขอให้รวย หรือขอให้สำเร็จ จักรวาลจึงขานรับและจัดสรรให้ทันที เพราะถือเป็นบัญชาจากผู้มีเครดิตทางจิตวิญญาณสูง
กลับมาที่เรื่องของนิดา หลังจากที่เธอใช้ชีวิตด้วยการบ่นและด่าทอมาหลายปี วันหนึ่งจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก็มาถึง
วันนั้นนิดามีประชุมนัดสำคัญกับลูกค้าเจ้าใหญ่ ด้วยความที่เธอหงุดหงิดสะสม เธอเผลอหลุดปากพูดจาประชดประชันลูกค้าออกไปโดยไม่ทันยั้งคิด เพียงเพราะลูกค้าถามจุกจิก บรรยากาศในห้องเงียบกริบ ลูกค้าคนนั้นลุกขึ้น แล้วบอกขอยกเลิกสัญญา วินาทีนั้นเหมือนโลกถล่มลงตรงหน้า นิดาหน้าชาตัวเย็นเฉียบ เธอกลับมาที่รถ ร้องไห้โฮออกมาด้วยความอัดอั้น ไม่ใช่แค่เสียใจที่เสียงาน แต่เธอกลัว กลัวปากของตัวเอง เธอเริ่มตระหนักแล้วว่า ปากพาจนมันเป็นยังไง ความเก่งกาจที่สะสมมาพังทลายลงเพราะคำพูดเพียงไม่กี่วินาที ในความเงียบงันและมืดมนนั่นเอง นิดาเริ่มฉุกคิดถึงคำสอนของแม่ที่เคยบอกไว้ว่า ถ้ารักษาใจไม่ได้ ให้รักษาปากไว้ก่อน เธอตั้งสัจจะกับตัวเองในรถคันนั้นว่า ต่อจากนี้ไป เธอจะลองเปลี่ยนตัวเอง เธอจะไม่ยอมให้ปากของเธอกลายเป็นศัตรูทำลายชีวิตเธออีกต่อไป นี่คือก้าวแรกแห่งการตื่นรู้ของนิดา
วันรุ่งขึ้น นิดาเริ่มปฏิบัติการเปลี่ยนปากขาดทุนเป็นปากกำไร โดยใช้วิธีปิดวาจาสามระดับ ซึ่งแม่ดวงแก้วอยากให้ลูกๆลองทำตามไปพร้อมกันนะจ๊ะ ระดับที่ 1 ปิดวาจาภายนอก นิดาตั้งใจจะพูดเท่าที่จำเป็น เมื่อเจอรถติด แทนที่จะบ่น เธอเลือกที่จะเปิดเพลงบรรเลงฟัง แล้วฮัมเพลงเบาๆ เมื่อลูกน้องทำงานพลาด แทนที่จะด่ากราด เธอสูดหายใจลึกๆ นับ 1 ถึง 10 แล้วถามด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า มีอะไรให้พี่ช่วยแก้ไขไหม แรกๆมันอึดอัดมาก เหมือนจะอกแตกตาย เพราะความเคยชินที่อยากจะบ่นมันตีตื้นขึ้นมาที่คอหอย ระดับที่ 2 ปิดวาจาออนไลน์ นิดางดการโพสต์บ่นระบายอารมณ์ในโซเชียลมีเดีย งดการเข้าไปคอมเมนต์โต้เถียงในข่าวการเมือง เธอแค่เลื่อนผ่านแล้ววางเฉย เป็นการตัดวงจรการรับและส่งพลังงานลบผ่านหน้าจอ และระดับที่ 3 ยากที่สุด คือปิดวาจาภายใน คือการหยุดเสียงเถียง เสียงวิจารณ์ในหัว เวลามีใครทำไม่ถูกใจ เสียงในหัวนิดาจะด่าไปแล้ว แต่เธอพยายามรู้เท่าทัน แล้วบอกตัวเองว่า หนอ โกรธหนอ ไม่เป็นไรหนอ ค่อยๆ ดับไฟในใจก่อนที่มันจะพุ่งออกมาทางปาก หลังจากที่นิดาอดทนฝืนใจฝึกปิดวาจามาได้ 1 เดือน ปาฏิหาริย์ก็ค่อยๆ ปรากฏขึ้นในชีวิตเธออย่างเงียบเชียบแต่ทรงพลัง อย่างแรกที่เธอรู้สึกคือ ความเบา หน้าตาของนิดาที่เคยขมวดคิ้วยุ่งเหยิง เริ่มผ่องใสขึ้น โดยไม่ต้องใช้เครื่องสำอางแพงๆ เพราะไฟโทสะไม่ได้ถูกพ่นออกมาเผาหน้าตาตัวเอง
บรรยากาศในที่ทำงานเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ลูกน้องเริ่มกล้าเข้าหา เริ่มยิ้มแย้มให้เธออย่างจริงใจ งานที่เคยสะดุดกลับลื่นไหลอย่างน่าประหลาด และที่น่าทึ่งคือ เมื่อเธอพูดน้อยลง คำพูดของเธอกลับมีน้ำหนักมากขึ้น ลูกน้องฟังเธอมากขึ้น เกรงใจเธอมากขึ้น ทั้งที่เธอไม่ได้ด่าสักคำ นี่คืออำนาจของตบะและบารมีที่เกิดจากการข่มใจ และล่าสุด ลูกค้าเจ้าใหญ่ที่เคยยกเลิกสัญญาไป ติดต่อกลับมาหา โดยบอกว่าชื่นชมในการควบคุมอารมณ์ของเธอในวันที่เขาแกล้งลองใจ เขาประทับใจที่เห็นความเปลี่ยนแปลงและความนิ่งสงบของเธอในครั้งใหม่ที่ได้เจอกัน นิดาได้งานคืนมา ไม่ใช่เพราะเธอพูดเก่ง แต่เพราะเธอนิ่งเป็น นี่แหละลูก เมื่อวาจาสะอาด ชีวิตก็สว่างไสว
ลูกรัก เรื่องราวของนิดาบอกอะไรเราบ้าง มันบอกเราว่า ชีวิตเรา เราเป็นผู้ลิขิตเองได้ ด้วยปลายลิ้นของเรานี่แหละ วาจาศักดิ์สิทธิ์ ไม่ต้องไปรอให้ใครมาเสกเป่า แต่เราสร้างมันขึ้นมาได้ ทุกครั้งที่เราอดกลั้นต่อคำด่า ทุกครั้งที่เราเลือกพูดคำที่สร้างสรรค์ เรากำลังสะสมแต้มบุญ สะสมพลังบารมีให้แก่ตัวเราเอง วันนี้แม่ดวงแก้วขอให้ลูกลองเริ่มตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะ ลองเปลี่ยนจากคำบ่นเป็นคำขอบคุณ เปลี่ยนจากคำนินทาเป็นคำชื่นชม เปลี่ยนจากคำเพ้อเจ้อเป็นความสงบ แล้วลูกจะพบว่าโลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ และปาฏิหาริย์ดีๆ จะวิ่งเข้าหาลูกอย่างไม่ขาดสาย สุดท้ายนี้ แม่ขออ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ลูกของแม่ทุกคนมีวาจาสิทธิ์ คิดสิ่งใด พูดสิ่งใดที่เป็นไปในทางชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ ขอให้ปากของลูกเป็นบ่อเกิดแห่งทรัพย์ เป็นบ่อเกิดแห่งความรัก และเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต หลับฝันดี มีสติคุ้มครองกายใจนะลูก เจริญพร